ผลที่ทศกัณฐ์กับหนุมานไม่ได้รบกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของการกลัวกันซึ่งกันและกัน จะต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าในการรบสมัยอินเดียโบราณเนี่ยจะมีการรบสองชนิดแบบหนึ่งเรียกว่าจัดทัพที่เรียกว่ากระบวนพยุหะจะจัดเป็นรูปสิงสาราสัตว์กงจักรดอกบัวแต่ละฝ่ายก็จัดทัพมาแล้วรบกันด้วยที่เรียกว่าเป็นกระบวนพยุหะอีกแบบหนึ่งเป็นการรบแบบตัวต่อตัวที่เรียกว่าดวลกันนั่นแหละนะครับในการดวลกันเนี่ยมีการดวลสองชนิด ดวลโดยคนที่อยู่ในวรรณะเดียวกันถึงจะดวลกันได้เช่นวรรณะกษัตริย์วรรณะศูทรวรรณะแพทย์วรรณะพราหมณ์เนี่ยต่างคนต้องต่างวรรณะไม่ได้ข้ามวรรณะมาดวลกันไม่ได้ อีกแบบหนึ่งคือแม้แต่อยู่ในวรรณะเดียวกันจะต้องเป็นคนในลักษณะที่อยู่ในกระบวนทัพที่เหมือนกันด้วยเช่น ถ้าคนขี่ช้างก็ต้องรบกับคนขี่ช้างคนขี่ม้าก็ต้องรบกับคนขี่ม้าพลทหารไพร่ราบซัดหอกซัดทวนต้องรบกันเป็นคู่ๆถ้าจะเป็นการดวลกันเพราะฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้ก็จะเข้าใจได้ง่ายว่าทศกัณฐ์เป็นวรรณกษัตริย์ หนุมานไม่ใช่เป็นสัตว์โดยซ้ำไปเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมารบประจันบานกันตัวต่อตัวไม่มีทางเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าใน รามเกียรติ์ พระลักษณ์ก็รบกับน้องของทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์จะรบเฉพาะกับพระรามเท่านั้นแล้วก็เป็นการจัดทัพ เอารถม้ามาฝั่งหนึ่งเป็นหัวสิงฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรูปของทหารที่แตกต่างกันนะเป็นรูปของสิงสาราสัตว์เป็นกระบวนทัพที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแม้ว่ามีการสู้รบ หลายต่อหลายครั้งในรามเกียรติ์ทำไมพระ หนุมานถึงไม่มีโอกาสได้รบกับทศกัณฐ์หนุมานก็จะไปรบกับคนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้ก็จะเข้าใจได้ง่ายว่าทศกัณฐ์เป็นวรรณกษัตริย์หนุมานไม่ใช่เป็นสัตว์โดยซ้ำไปเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมารบประจันบานกันตัวต่อตัวไม่มีทางเกิดขึ้นอ้าวอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยๆนะครับว่าเหตุว่าทำไมหนุมานถึงไม่ได้รบกับทศกัณฐ์น้องๆหลานๆที่สนใจอาจจะหาอ่านได้จากหนังสือรามเกียรติ์ฉบับการ์ตูนเล่มนี้นะครับ